ว่า
<laughs> สาวน้อย สาวน้อยอิงอิงไปเฮียนวันแรกแหละ ไปเฮียนบุญสิทธิ์แหละ หน้างามเงานะ ฮะ
ส่งอิงถึง 8 โมงก็ไปขับส่งแป้ง
กินข้าวแล้ว
ส่งน้องก่อน
น้องตื่นเจ๊าล่ะ น้องงอแงอยู่แหละ น้องตื่นเจ๊า รองเท้าก็บ่ใส่ ใส่อันเนี้ยนะ ใส่เกียกโอก <laughs> ไปเฮียนหนังสือวันแรก รองเท้าก็บ่ใส่ ใส่เกียกโอก บึดมันจะง่วงอะเนาะ
เพิ่นกระเป๋า กระเป๋านอนน้องบ่ได้เอามาแหละ
เออ ชุดนอนก็ได้เอามา ถุงนอน
โรงเรียนมี
โอ้ย ลืมไปหมดเลย ว่าจะเอา
ก็มาเตรียมไว้ตั้งแต่บ่าคืนเนาะ
ค่ะ จะได้นอนเดี๋ยว วันนี้ค่ะ จะได้นอนเดี๋ยวเที่ยงให้ไปหาอันให้อะ เออ
ว่าไป ไม่ให้อะ มันเคยไปโรงเรียนน้อยมาแล้ว
เนาะ
อิงคนเก่งต๋าย อิงจะให้หยังบ่
มันเคยอู้ว่าโรงเรียนมีหื้อ
เนาะ น้องเนาะ น้องอิงอิงเก่งเนาะ
เขาเคยอู้นะ แบบว่า
กิ้วไปเนี่ย เขียนเนี่ยตัว ปัดเข้านึกงาติดนะว่ะ
เออ มันต้องมีเตรียม
สีดำเห็นนะว่ะ ที่ตรงนั้น กิ้วมันนะ เป๋นเกล็ดดำๆ แบบเนี้ยนะ
ขี้แมงงุน เข้านึกงา
โอ้ ขี้แมงงุนติดกิ้ว โอ้ เปิ้นขี้แมงงุนติดปาก ตั๋วขี้แมงงุนติดกิ้ว
ดีแล้ว มันติดกิ้ว มันติดปากอะ ติดปาก ปากเจ็บ
ติดปากจะได้เป๋นนักร้อง
แค่นี้ก็ปอแล้ว
แค่นี้ก็ร้องปอแล้ว
เออ
ลากสุดคืนวัน
อ่ะ
รับเลยเนาะ
มาอู้หยังกะ อิงอิง ดีใจ๋ก่อไปเฮียนบุญสิทธิ์วันแรกนี่ ดีใจ๋ก่อนี่
หนูชื่ออะไร
หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่ออะไร อ้าว ห้ามไปตอบคุณครูนะว่าหนูไม่ได้เอาปากมา ห้ามอู้นะ เออ
ไม่ได้เอาปาก
เอาปากมา
โดนแน่
ห้ามอู้นะ
แฟนเดียวก็ให้โอนนะกะ